สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบารมีพุทธคุณนะครับ อี พี นี้ก็ อี พี ที่ สี่สิบเก้า แล้วนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่องบารมีพุทธคุณด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์และเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง สาม หก ห้า สอง สี่ หก นะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง สาม หก ห้า สอง สี่ หก นะครับ มีพระบ้านๆมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับผม อี พี นี้ อี พี ที่ สี่สิบเก้า แล้วนะครับ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหน แอดไลน์เข้ามานะครับ แอดไลน์แล้วก็แคปหน้าจอนะครับ ว่าว่าสนใจองค์ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเดี่ยวให้นะครับ ราคาทาง inbox เลยนะครับ ราคาคุยกันได้ทุกองค์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มองค์ที่หนึ่งเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งเป็นสมเด็จหลวงพ่อจ้อยนะครับ สมเด็จหลวงพ่อจ้อยนะครับ รุ่นเสาห้าปีสองหกนะครับนะฮะพระแท้ดูง่ายๆ เจ้าของเก่าเลี่ยมคล้องเดิมๆแบบนี้เลยครับนะฮะผมไม่เคยแกะมาเลยนะ เขาเอาสิงอาจารย์หลวงพ่อจ้อยฝังใส่ไว้ในนี้ด้วยนะครับ เป็นสิงงาแกะนะครับ ก็คือสิงหลวงพ่อกันนะครับนะฮะคือใครบูชาไปก็จะได้ทั้งสององค์เลยนะครับนะครับ จะได้ทั้งสององค์องค์สององค์นี้เลยนะครับ สิงงาแกะหลวงพ่อกัน แล้วก็สมเด็จหลวงพ่อจ้อยปีสองหกนะครับ พระสวยสมบูรณ์มากนะครับ ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ สภาพสมบูรณ์นะฮะพระแท้ดูง่ายๆเลย พร้อมกรอบสแตนเลสอย่างดี หลวงพ่อจ้อย สมเด็จหลวงพ่อจ้อย รุ่นเสาห้าปีสองหกนะครับ สวยงามมากๆครับ ไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับเนี่ยหายากมากๆเลยครับเนี่ย สนใจ inbox กันเข้ามานะครับ ทักทักทักไลน์เข้ามานะครับผม สภาพสวยสมบูรณ์มาก ต่อไปเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแวววัดคลองคูนะครับ สายเหนียวเมืองพิจิตรนะครับ หลวงพ่อแววนี่เป็นศิษย์เอกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนะฮะศิษย์สายตรงหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอ่าประวัติชัดเจนนะครับนะฮะเหรียญสวยมาก เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ พศสองพันห้าร้อยสิบสาม งานผูกพัทธสีมาวัดคลองคูนะครับ สายลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากนะครับ สายเหนียวนะครับเนี่ยเคยมีประสบการณ์เยอะมากนะครับ เหรียญกลมนะฮะยิงไม่ดังบ้างอะไรบ้าง ท่านเป็นพระที่ให้หวยแม่นนะครับ สุดยอดนะครับ พุทธคุณของท่านรอบด้าน ไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่าน และยิ่งสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ หายากมากๆครับเนี่ยฮะผมรับประกันแท้ให้เลย เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแวววัดคลองคูสวยกิ๊บนะครับเนี่ยผมเปิดไว้ที่ สองพัน บาทนะครับ รับประกันพระแท้ให้เลยครับ สวยกิ๊บครับศิษย์เอกหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม สองพัน บาทนะครับ สนใจ inbox อ่า แอดไลน์เข้ามานะครับ สนใจยังไงคุยกันได้นะครับ ราคาคุยกันได้ครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีห้าห้าออกวัดวังจิกนะครับ ที่เขาเรียกกันวจวจวังจิกห้าห้านะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยครับเนี่ยฮะวจห้าห้าสวยเดิมคากล่องนะครับ น้ำทองยังวิ้งอยู่เลย นี่ก็มีประสบการณ์แล้วนะครับเนี่ยปลุกเสกปีห้าห้านะฮะ พระสวยนะครับ วงการเล่นหานิยมกันนะครับพระสวยเดิมๆคากล่องเลยครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ มีโค้ดกำกับชัดเจนนะครับ กิ่งลั่นเลยครับ สวยงามมากๆครับ พร้อมกล่องเดิมๆผมแบ่งปัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งไปเลยครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งไปเลย ต่อไปเป็นรูปหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตาราม รูปขาวดำหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะครับ แบบนี้ ทันหลวงพ่อแน่นอนครับ เลี่ยมเก่าๆมาเลยนะฮะ เลี่ยมเก่าๆมาเลยครับ ผมเปิดไว้ที่ สามพัน บาทนะครับ สนใจต่อรองกันเข้ามานะครับเนี่ย สนใจต่อรองกันเข้ามานะครับ รูปขาวดำหลวงพ่อกวยนะครับ ต่อไปเป็นเบี้ยแก้ มีจาน มีจานทั้ง ทั้ง ทั้งอันเลยนะครับ แต่ไม่รู้หลวงพ่ออะไร นะฮะ ติด พระเหมาบ้านมานะครับ เบี้ยแก้ มีเส้นเกศาหลวงพ่อด้วยครับ มี มวลสาร มีพลอย มี นะฮะ แผ่นยัน มีประหลอดด้วยนะครับ เขย่านี่มีประหลอดวิ่งด้วยนะครับ สนใจเอาไป เก้าร้อย บาทครับ นะฮะ ชอบไหวเท่าไหร่มาคุยกันนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญรุ่นแรกพี่ไข่วัดเจดีย์ครับ นี่ฮะ สุดยอดเลยครับ สุดยอดของความหายาก เหรียญรุ่นแรกพี่ไข่วัดเจดีย์นะครับ นะฮะพศสองห้าสองหกนะครับ เหรียญสวยมากเดิมๆ เหรียญพี่ไข่วัดเจดีย์ครับ สวยสมบูรณ์นะครับ สนใจ แอดไลน์เข้ามานะครับ สวยมากๆเลยครับเนี่ย ผิวเดิมๆเลยครับ ต่อไปเป็นเขี้ยวเสือนะครับ เขี้ยวเสือไม่ทราบสำนักนะครับ เขี้ยวเสือเก่าช้ำๆเลยครับ เก่าแบบนี้เก่าเดิมๆเลยครับเนี่ย หายากมากๆครับ ผิวพรรณแบบนี้ ผมเปิดไว้ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับ ไหวเท่าไหร่มาคุยกันนะครับ แอดไลน์มาคุยกันครับเนี่ย เปิดไว้ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับผม องค์นี้เป็นหล่อโบราณเก่านะครับ พระเกจิ ไม่ทราบที่นะครับ เก่ามากๆครับเนี่ย ไม่ทราบไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ สนใจแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ นะฮะให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ใครมีมุมกินตับไปครับ สวยงามมากๆครับ พระเดิมๆพระเก่าจริงฮะ ผมไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ ยินดีแบ่งปันพี่ๆท่านท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาครับ ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นรูปหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ รูปรุ่นแรกหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวง ด้านหลังเป็นหลวงพ่อไปนะครับ หลวงพ่อไปก็คือผู้สร้างหลวงพ่อเพชร อ่า รุ่นอ่ามือปลูกมือแปรหลังอุครับนะฮะ สร้างหลวงพ่อเพชรรุ่นนี้เลยครับ พร้อมเลี่ยมเงินนะครับเนี่ย รุ่นแรกของหลวงพ่อไปที่สร้างเลยนะครับ พร้อมเลี่ยมเงินนะครับ เป็นภาพขาวดำเก่าเดิมๆนะฮะ แท้ดูง่าย พร้อมเลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินก็เจ็ดแปดร้อยแล้วครับ ไม่รวมค่าเลี่ยมพลาสติกอีก น่าจะเป็นพันนะครับ เฉพาะค่าพลาสติกกับค่ากรอบ ไหนจะรูปอีกครับ รูปก็เล่นกันหลายหลายหลายบาทเหมือนกันนะครับ ผมเอาแบ่งอ่าพี่น้องที่ติดตามที่เข้ามาชมเนาะ เอาแบ่งปันนะเก้าร้อยห้าสิบบาทพอ นะฮะ พร้อมกรอบเงินเลย คุ้มๆไปเลยครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ รูปหลวงพ่อเพชร หลวงพ่อไปรุ่นแรก วัดท่าหลวงนะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาท พร้อมเลี่ยมเงินนะครับ ต่อไปเป็นตะกรุดเก่านะครับ นี่ฮะ เก่าจริงๆฮะ ได้ในบ้านมา ไม่รู้จะตีเป็นหลวงพ่ออะไรเลยครับ เก่ามากครับ พี่ๆท่านใดสนใจ add ไลน์เข้ามานะครับ เก่ายันเชือกครับเดิมเดิมเดิมจริงๆฮะ เดิมจริงๆครับ ไม่แพงครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแววครับรูปหล่อหลวงพ่อแวววัดคลองคู สายเหนียวเมืองพิจิตรครับนี่ฮะเดิมๆ ศิษย์เอกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับรูปหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ นี่ฮะ สนใจ add ไลน์เข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับ สนใจทักเข้ามาได้ครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์วัดห้วยเขนนะครับออกวัดห้วยเขนนะครับ หล่อล่ำๆเลย ครับขี้เบ้ายังติดอยู่เลยนะฮะ สนใจ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับมีราคาแบ่งปันนะครับ ไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับห้วยเขน นะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ ต่อไปเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะครับ เนื้อชินตะกั่ว นี่ฮะพร้อมเลี่ยมเงินมาอย่างดีเลยนะครับใส่ใส่หลอดหุ้มเงินมาอย่างดีเลยครับ นี่ครับ ตะกรุดเนื้อตะกั่วครับ ไม่ทราบสำนักนะครับไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจ แบ่งปันมาผมเอาพันแปดแล้วกันครับเนี่ยพร้อมกรอบเงินนะฮะ เนี่ยหุ้มเงินมาอย่างดีเลยครับผมเอาพันแปดพอครับ นะครับสนใจ add ไลน์เข้ามานะครับ รู้ที่แพงแน่ฮะนี่ผมไม่รู้ที่เอาราคาไม่รู้ที่นะครับ ดอกเมื่อกี้นี้ นี่ก็เก่าฮะเนื้อฟ้าบาทเก่าครับ เก่าจริงครับ พระบ้านๆครับ ไม่ทราบหลวงพ่อเหมือนกันครับเนี่ย บ้านๆเลยครับ หิ่งๆเลยครับไม่รู้จริงๆครับที่ไหน เนื้อฝาบาทเก่ามากครับ มีรอยจานอักขระ เก่าจริงครับ สนใจ add ไลน์เข้ามานะครับเข้ามาคุยกันนะครับ ต่อไปเป็นชานหมากนะครับ ชานหมากไม่ทราบสำนักนะครับเลี่ยมเก่ามาเลยเก่ามากๆครับ บ้านนี้มีแต่ของเก่าจริงๆฮะ ชานหมากหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะครับ ชานหมากด้วยมวลสารด้วยอะไรด้วยนะครับเต็มไปหมดเลย เพียบเลยครับ เก่าจริงครับเดิมๆจริงบ้านๆจริงๆครับสนใจแอดไลน์เข้ามานะครับ นี่ครับองค์นี้อีกครับปิดตาเนื้อดำ ไม่รู้สำนักที่ไหนนะครับเนี่ยได้มารวมกันมากับในบ้านบ้านชั้นหมากเมื่อกี้นะครับ เก่ามากๆครับเนี่ย พี่ๆท่านใดรู้ที่แบ่งปันกันไปนะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามาคุยกันนะครับ บางอย่างที่ผมไม่ได้ลงราคาบอกราคาหน้าไลฟ์ผมก็ยังไม่รู้ราคาเพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่ๆนะครับอย่างที่บอก พี่ๆแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับทักมาคุยมาปรึกษากันได้ นะครับผม ต่อไปเป็นเต่าครับ เต่าบึกเลยครับ นี่ฮะ ต่อไปเป็นเต่านี่ฮะ น่าจะเป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ สนใจนะครับเนี่ยเต่าบึกๆเลยแอดไลน์เข้ามาคุยกันนะครับชอบองค์ไหน ราคาเท่าไหร่ยังไง ผมยินดีแบ่งปันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับช่องบารมีพุทธคุณนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับแอดไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะครับศูนย์ เก้า หก สอง สาม หก ห้า สอง สี่ หกนะครับนะครับศูนย์ เก้า หก สอง สาม หก ห้า สอง สี่ หกนะครับทักไลน์มาคุยกันนะครับ มีพระอะไรจะขายหรือ อยากจะซื้ออยากจะเช่าหรืออยากจะ ให้จัดหาพระอะไร ยินดีนะครับยินดีทักกันเข้ามาคุยกันได้ครับ นะครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝาก ติดตามช่องบารมีพุทธคุณนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ คอยดูว่าจะได้พระอะไรมาแบ่งปันกันนะครับ พระก็หายากมากครับช่วงนี้ นะครับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อี พี ที่สี่สิบเก้าแล้วนะครับนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะ โอเคนะครับสวัสดีครับ